สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้แหล่งข่าวเล่าเรื่องกับสาวเรนูกันแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านเสด็จพิทยาคมตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งเป็นโครงการฟีฟ่าฟุตบอลฟอร์สคูลนะคะ โดยคุณนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมนะคะ กีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะรวมกับดรปรเมศจีนาสสเขตห้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ คณะคุณครูของโรงเรียนต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการในวันนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ตอนนี้บรรยากาศของคณะคุณครูแล้วก็โค้ชของทีมชาตินะคะ ได้ชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก่อนที่จะ มีการลงสู่สนามจริงในวันนี้นะคะ ก็มีเด็กนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการในวันนี้ก็หลายๆโรงเรียนเลยทีเดียวนะคะ ในตำบลบ้านเสด็จ แล้วก็ของอำเภอพนมก็จะเป็นโรงเรียนบ้านเข้าหนาในนะคะ วันนี้โดยครูบอยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นโค้ชแล้วก็คณะของคุณครูในโรงเรียนต่างๆนะคะกำลัง ดำเนินการประชุมวางแผนที่จะมีการลงสนามจริง อีกสักครู่นะคะก็จะมีท่านดรปรเมศจีนาสสเขตห้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการนะคะ แล้วก็ มีการมอบฟุตบอลให้กับเด็กนักเรียนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมเด็กนักเรียนนะคะที่ว่าเป็นโรงเรียนต่างๆในตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมไปด้วยอำเภอพนมก็คือโรงเรียนบ้านเข้านาในนะคะ อีกหนึ่งโรงนะคะ วันนี้ก็เด็กๆก็มีเป็นประมาณร้อยว่าคนนะคะ เกือบสองร้อยคนเลย ตอนนี้ก็เป็นตัวแทนของมาดามเปงนะคะ มาแนะนำชี้แจงให้เด็กๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาถามกันว่าเด็กๆเข้าโครงการวันนี้มาจากโรงเรียนกันที่ไหนบ้างน้องมาจากโรงเรียนไหนคะชื่ออะไรคะ
มาแต่ชื่ออนุวัฒน์ พรหมแก้วครับมาแต่โรงเรียนทับไม้ครับ
วันนี้น้องมากันกี่คนคะเด็กนักเรียน
มากันสิบเก้าคนครับ
วันนี้ ได้เล่นทักษะวิธีการเล่นเบื้องต้นของฟุตบอลจากโค้ชที่มาแนะนำและก็คณะครูรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
สนุกครับ
ได้เรียนรู้อะไรมากมายไหมวันนี้เกี่ยวกับ
ครับผม ได้
ปกติจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนไหมคะน้อง
เป็นครับ
จะนำวิชาวันนี้ไปฝากกับเพื่อนๆในโรงเรียนอย่างไรบ้างคะ ได้มาเห็นภาพบรรยากาศ
ครับผม
น้องน้องรู้สึกขอบคุณอ่าอ่าดรปรเมศจีนาสสเกตห้าอย่างไรบ้างที่เปิดโอกาสให้กับโครงการกับเด็กๆในวันนี้
ตันเม็ดเลย
รู้สึกตื่นเต้นนะคะ
ครับผมตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้มั่งนะคะเพราะว่าอ่าใส่เสื้อสีไม่เหมือนกันค่ะแต่ละโรงเรียนค่ะที่คุณครูพาเด็กนักเรียนมานะคะเดี๋ยวมาดูน้อง น้องมาจากโรงเรียนไหนคะ
แต่ละ
มาจากโรงเรียนไทยรัฐอยู่ชั้นปไหนแล้ว
ปห้า
ปห้าวันนี้น้องมากี่คนกับเพื่อนๆ
มา ยี่สิบหก
มากันหลายคนแล้วแต่ว่าคุณครูชื่อคุณครูอะไรเดี๋ยวพาน้องมา
คุณครูมิก
คุณครูมิกนะ วันนี้น้องดีใจมากที่ว่าได้เข้าร่วมโครงการ
ดีใจครับ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาถามน้องอีกคนหนึ่งฝั่งนี้นะน้องกำลังนั่งอันล่างง่ายอยู่เลยน้อง มองมองไปข้างหน้านะอ่าตั้งใจตั้งใจน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อจริงชื่อเล่นครับ
ชื่ออะไรครับ น้องชื่อจริงนามสกุลอะไรคะ
ฑีฆายุ บุญทองครับ
อยู่ชั้นปไหนแล้ว
ป สี่ครับ
มาจากโรงเรียนไหนคะ
ไทยรัฐครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับโค้ชที่มาจากอ่า ทีมชาตินะคะหรือว่าเป็นตัวแทนของมาดามแป้งกันนะคะนี่ก็คือเป็นโค้ชที่เป็นตัวแทนของมาดามแป้งนะคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
มองฝั่งนู่นหน่อยค่ะ <laughs> ค่ะวันนี้ไม่ทราบว่ามากันกี่คนคะ
อ๋อสวัสดีครับ เอ่อผมเป็นตัวแทนสมาคมมาหนึ่งคนครับแล้วก็อาจารย์อัดก็เป็นวิทยากรสมาคมแต่ว่าอาจารย์อัดอยู่พื้นฐานพื้นเพเป็นคนที่สุราษฎร์อยู่แล้วครับ
ค่ะวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมโครงการให้สิ่งดีๆกับเด็กๆนะคะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาสุราษฎร์ธานีเนาะเพราะว่า ก็เป็นภาคภาคใต้ด้วยแล้วก็เป็นจังหวัดท่องเที่ยวด้วยแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะมีเด็กมาร่วมเขาเยอะขนาดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับน้องๆละกันครับ
อยากจะฝากอะไรถึงเด็กเยาวชนนะที่ว่าสนใจเรื่องด้านกีฬาค่ะ
ก็อยากให้น้องๆครับ อ่าถ้าสมมติว่าอยากเล่นฟุตบอลก็ออกมาเล่นได้เลยไม่ไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเก่งหรืออะไรแค่ออกมาเล่นเยอะๆเป็นจำนวนให้เยอะๆมากมาเล่นกับเพื่อนมาเล่นอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ต้องซีเรียส ถ้าสมมติว่าโอเคไปไปไปต่อยอดได้ก็สามารถ ขึ้นไปในเยาวชนได้ครับ
ไม่ทราบว่าโครงการดีๆแบบนี้จะมีปีละกี่ครั้งหรือว่าตามอ่าแผนตามอ่าโครงการที่เขานำเสนอมาหรืออย่างไร
ก็ใช่ใช่ครับจริงๆก็มันก็อยู่ที่แผนนำเสนอด้วยแล้วก็ เอ่อในช่วงจังหวะนั้นสามารถไปได้ไหมอะไรเงี้ยสมาคมก็จะออกไปจริงๆก็อยากไปทุกที่ครับอยากกระจายให้ทั่วถึงทั่วถึงทุกคนครับ
ค่ะโดยเฉพาะทางภาคใต้ของเราอ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เป็นที่อ่า ที่เท่าไรของอ่าทางภาคใต้ค่ะ
โอ้ก็จริงๆเราไปมาเกือบเกือบทุกเกือบเกือบทุกจังหวัดแล้วครับไปภาคใต้แต่จริงๆสุราษฎร์ก็เป็นหนึ่งเป้าหมายเนาะเพราะว่ามีเด็กเยอะมีโค้ชเยอะมีนักกีฬาคุณภาพดีอะไรเงี้ยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปเลยฟังนู่นกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ อ่าคณะคณะคุณครูนะคะ แล้วก็ โค้ชก็เตรียมตัวฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าการเตรียมฟุตบอลนะคะ ฟุตบอลที่จะมอบให้กับอ่าเด็กนักเรียนของโรงเรียนต่างๆที่เข้าร่วมโครงการฟีฟ่าอ่า for School ในวันนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณครูมั่งค่ะคุณครูมาจากไหนคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมมาจาก โรงเรียนบ้านเขานาในครับ <laughs> ครับ
ไปข้างหน้านิดนึง
มาจากโรงเรียนบ้านเขานาในครับ
ค่ะวันนี้นำเด็กนักเรียนมากี่คน
<clears throat> มาสิบเก้าคนครับ มาเพื่อที่จะฝึกทักษะ กับโครงการ รากหญ้าของ ฟุตบอลครับ
ค่ะวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างรู้สึกขอบคุณอ่าท่านดรปรเมศจีนาอย่างไรบ้างกับโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ
ต้องต้องขอขอบคุณนะครับท่านด็อกเตอร์ด้วยนะครับที่ให้ อ่า สิ่งดีๆกับเด็กนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของ อ่าฟุตบอลหรือกีฬานะครับถ้ามีคนรัก กีฬาแบบนี้เหมือนด็อกเตอร์ก็จะพัฒนา ทักษะฟุตบอลของเด็กๆได้มากยิ่งขึ้นครับ
อ่าอยากอีกท่านหนึ่งคำถามนะคะว่าไม่ทราบว่าหลังจากคุณครูได้มาเรียนรู้ได้พาเด็กนักเรียนมาเรียนรู้ในสนามจริงแล้วกลับไปคุณครูจะอ่ามีการอ่าคือก็เรียกว่าสอนเด็กนักเรียนแนะนำเด็กนักเรียนให้เพิ่มมากกว่านี้ไม่ประมาณในเคสิบเก้าคน
ก็ ที่โรงเรียนก็อยากจะมาเพิ่มอีกครับอยากจะมาเพิ่มอีกเพราะว่าที่โรงเรียนแต่ว่า คือรถบรรทุกได้แค่สิบเก้าคนวันนี้ก็พามาแค่คันเดียวก็คืออยากกลับไปฝึกให้กับเด็กๆได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะคะฝั่งนู้นก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์กีฬาฟุตบอลนะคะเพื่อที่จะแบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่ม เดี๋ยวเรามาถามน้องค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ไม่ทราบว่าการแบ่งกลุ่มของเด็กนักเรียนที่ว่าเวลาวิ่งเข้ามาในกลุ่มนี้เป็นแต่โรงเรียนมารวมตัวกันแบ่งตามอายุหรือว่าแบ่งตาม อ่าวัยหรือว่าแบ่งแบบไหนคะ
เอาแบ่งตามวัยครับ
แบ่งตามวัยนะ
ใช่ครับ
แบ่งตามวัยคือคือไม่ได้บอกว่าอ่าโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนใดแต่คือมารวมกันแบ่งตามวัย
ใช่ครับโรงเรียนรวมกันไหมครับแต่ว่าอยู่แต่แล้วแต่อายุ
รวมกันหมด แล้วแต่อายุนักเรียนนะ
นักเรียนครับ ครับ
ไอ้นี่เป็นการเตรียมความพร้อมในการอ่ากิจกรรมแบบไหน
อ๋ออันนี้ไอเหมือนเสริม ความสนุกสนานครับยังไม่ใช่ทักษะครับอันนี้ใช่ครับ
ไม่ได้ทักษะที่นะความเสริมเสริมความ
ถ้าว่า ถ้าว่าทักษะคือต่อจากนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวคือเหมือนความสนุกสนานครับ
ไอ้นี่ไม่ทราบน้องมาจากไหนคะ
อ๋อบ้านเสด็จเลยครับ
อ๋อเป็นครูโรงเรียน
ครูอ่านักศึกษาฝึกสอนครับ
อ๋อนักศึกษาฝึกสอนของโรงเรียนบ้านสะเด็จที่นี่นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะตอนนี้ก็ท่านดรปรเมศจีนาซ่อซ่อเขตห้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะอ่าลำดับต่อไปก็คือเป็นการที่จะเปิดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะโครงการอ่าฟุตบอลฟีฟ่าของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอ่าท่านผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมทางเพจสกุปเก้าท้องถิ่นนิวหรือว่าทาง YouTube บกปใจสร้างดวงยางชาแนลนะคะดิฉันนางเศร้าเรนูธาราพลอ่าแล่งข้าวเล่าเรื่องกันแล้วค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ